ไปดูเรื่องน่าสนใจใกล้ตัว อาจจะดูเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่ถ้าโดนก็คงเจ็บใจ
ค่ะ
ที่อุดรธานี
อืม
เป็นหญิงอุดรธานีคนหนึ่งนะครับสั่งซื้อมือถือซัมซุง เจ หนึ่ง ทางไลน์ สุดท้ายได้พัสดุส่งกลับมาเป็นปลากระป๋องสามแม่ครัว แล้วจะโทรยังไงล่ะเนี่ย
เจ็บใจจริงๆ คุณชนิดานามเศรษฐกุลอายุ สามสิบห้า ปีขึ้นโรงพักเลยนะคะ แจ้งความกับพนักงานสอบสวนโรงพักเมืองอุดรธานี ว่าถูกแก๊งมิจฉาชีพหลอกลวงค่ะ โดยเธอเนี่ยสั่งซื้อโทรศัพท์มือถือไป แต่พัสดุที่เธอได้พอเปิดดูข้างในเป็นปลากระป๋องค่ะ อยากจะให้ตำรวจติดตามจับกุมตัวมาดำเนินคดีให้ได้นะคะ คุณชนิดาบอกว่าเล่นไลน์แล้วก็เห็นมีประกาศขายโทรศัพท์มือถือ สนใจ ซัมซุง เจ หนึ่ง ที่เขาประกาศขายในแอปพลิเคชันไลน์ราคาถูกแสนถูก คือขายแค่พันเดียวค่ะ
ปกติราคาขายทั่วไป สามพัน กว่าใช่ไหม
ใช่ประมาณสัก สามพันเก้าร้อย นะคะ นี่เห็นประกาศขาย หนึ่งพัน บาท เธอบอกเธอตัดสินใจซื้อเลย
โอ้โห
ติดต่อกันบอกให้เธอโอนเงินก่อน เธอก็โอนเงินไปเป็นบัญชีธนาคารกสิกรไทย ชื่อบัญชีวาสนากันตา
ไม่ต้องบอกชื่อบัญชี
ค่ะเธอเนี่ยโอนตั้งแต่วันที่
อ่ะแล้วยังไงต่อ
หก กุมภาต่อมา เก้า กุมภาตอน สิบ โมงเธอได้พัสดุ เธอก็คิดว่านี่โทรศัพท์มือถือที่สั่งมาแล้ว ปรากฏเปิดออกดูอึ้งไปเลยค่ะ ล้มทั้งยืน แทนที่จะได้โทรศัพท์ที่สั่งเอาไว้เป็นปลากระป๋องหนึ่งกระป๋อง เธอบอกโดนหลอกแน่ๆขึ้นโรงพักแจ้งความเลยนะคะ เงิน หนึ่งพัน คุณชนิดาบอกถึงแม้ว่ามันจะไม่เยอะ แต่ไม่อยากให้มิจฉาชีพไปหลอกคนอื่นแบบนี้อีก มันเจ็บใจนะคะ นอกจากเสียเงินเนี่ย
เอาดูกันต่อไปนะครับ